สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี บอสโจ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าข่าว น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา สำหรับวันที่น้องได้พักผ่อนเต็มที่ เมื่อวานนี้น้องก็ได้เป็นวัน ที่พักผ่อนของน้องเต็มที่เมื่อเช้านี้น้องก็ได้ทำกิจกรรมกิจกรรมประจำวันคือ ช่วงเช้าก็ได้ออกกำลังกาย กับแม่หน่อย คือการวิ่ง ออกกำลังกายในช่วงเช้าของวันนี้ และ <coughs> น้องก็ได้ ทำกิจกรรมกับแม่หน่อยคือการ หา ขุด หอยตาที่น้ำมันแห้งแล้วในสระที่มันแห้งแล้วข้างบ้านของน้องคือขุดหอย เพื่อที่จะมาประกอบอาหาร ระดับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราก็ยังแบบ หากินแบบบ้านๆอยู่โอเค สุดยอดมาก สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา และในช่วง สายๆมาก็ มี ช่างศรีสะเกษสร้างบ้าน ก็ได้พาน้อง กับแม่หน่อย ไปดู ศาลพระภูมิเพื่อที่จะเอามาตั้งไว้ที่บ้านของน้อง สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้พาไป และ อีกกิจกรรมหนึ่งของพ่อเอกก็คือ พ่อเอกก็ได้ สั่งรถดินถมดิน เพื่อที่จะสร้างเพื่อที่จะสร้าง บ้านนอกดาว ที่นอกบ้าน เพื่อเป็นสถานพักผ่อนอีกแห่งหนึ่ง อันนี้คือกิจกรรมของ พ่อเอก และสำหรับ ค่ำคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็จะไปทำการแสดง ในพื้นที่ อำเภอบ้านใหม่ชัยพล จังหวัดบุรีรัมย์สำหรับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรืออยู่ในพื้นที่ จังหวัดบุรีรัมย์ ก็เรียนเชิญไปให้ กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลขอฝากไว้ แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม